และนี่คือช่วงบ้านหล่อบอกต่อ EP 6 ไปกันที่โครงการแกรนดิโอสาทรนะคะ วันนี้คุณเชอจะพามาดูบ้านของลูกค้า ปัญหาก็คือแดดส่องเข้าโรงจอดรถและฝนสาดเข้าประตูบ้าน ก็เลยอยากจะได้กันสาดที่กันแดดกันฝนให้มีความ Privacy กันสาดที่เราจะทำลูกค้าต้องการติดตั้งอยู่บริเวณโรงจอดรถและทางเข้าบ้าน เราจึงมีการทำแบบนำเสนอ 3D ให้ลูกค้าเห็นว่าออกมาแล้วจะเป็นแบบไหน ทางทีมแนะนำให้เป็นรุ่น ARCHseries หรือรุ่น Signature ของเรานั่นเอง ซึ่งดีไซน์นี้ออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับบ้านแบบใหม่ในสไตล์ European ที่มีดีไซน์เป็นแบบโค้งมนทั้งขอบประตูขอบหน้าต่าง วัสดุที่เราเลือกคือวัสดุ Shinkolite รุ่นเฉดสีขาว White Pearl ดูเรียบหรูทันสมัยและเข้ากับบ้านดีไซน์นี้ได้ดีมาก ๆ แถมยังทำให้บ้านไม่รู้สึกมืดทึบหรืออึดอัดจนเกินไป โครงสร้างบ้านหลังนี้ ลูกค้าเลือกเป็นสีฝุ่นอบ Powder Coating สีเทาเข้มสำหรับกันสาดโรงจอดรถนี้ ติดตั้งที่ระยะกว้าง 6 เมตร ระยะยื่นอยู่ที่2เมตร50 ส่วนตรงทางเข้าบ้าน หน้ากว้างอยู่ที่ 2 เมตร ระยะยื่นอยู่ที่1เมตร20 ตอบโจทย์ลูกค้าสุดๆ ไปเลยค่ะ และที่สำคัญเลยบ้านหลังนี้เราใช้เวลาติดตั้งกันสาดเพียงแค่ 2 วันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือผลงานที่เราติดตั้ง หากใครมีคำถามหรือต้องการสอบถามทักเข้ามาได้เลยนะคะ มาร่วมอยู่เย็นเป็นสุขไปกับเรา Maxspace